สวัสดีครับ สวัสดีชาว biker นะครับ รอบดึกครับ ตอนนี้ก็สี่ทุ่มพอดีนะครับ แวะมาทักทายทุกคนกันหน่อยขออภัยนะครับ กิจกรรมไลฟ์สดคงไม่เกิดขึ้น เพราะว่าพิจารณาดูแล้วมันดึกดื่นเกินไป เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใน Facebook Fanpage ในช่วงเช้าๆทำธุระกันเสร็จก็ค่อยมานั่งคุยกันยาวๆนะครับ เอาประเด็นต่างๆมาเปิดนะครับ อาจจะได้เนื้อหาสาระที่มันมากกว่านะครับเพราะว่าแข่งขันกันตั้งสามทุ่มเนาะ แล้วก็คืนพรุ่งนี้นะครับสำหรับรอบ main race นะฮะเต็มๆเลยเนี่ย อันนี้วันนี้เป็น sprint race เนี่ยสองทุ่ม เดี๋ยวเราเจอกันแน่ๆนะครับในทาง YouTube ตรงนี้กันนะครับเอาแวะมาฉลองความสำเร็จให้กับ Alex Marquez นะครับแล้วก็ สาม คนบนโพเดียม แล้วก็ เก้า คนที่มีแต้มในวันนี้กับ Sprint Race นะครับก็ถือว่าเป็นการแข่งขันที่อาจจะไม่ได้บู๊ได้ดุดันเท่าไหร่นัก อันดับก็ค่อนข้างจะทิ้งกันกันไปอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะก็ Alex Marquez วันนี้ก็ถือว่า home race ของเจ้าตัวนะครับคว้าชัยได้อย่างแข็งแกร่งม้วนเดียวจบแบบไม่ต้องลุ้นอะไรกันมากมายเลยนะฮะมี ความผิดพลาดจากตรงนั้นตรงนี้เกิดขึ้นนะครับจากนักแข่งบางคน แล้วก็มีความยอดเยี่ยมของเจ้าตัวนะครับที่สามารถจะเริ่มต้นเกมได้อย่างดุดันเนี่ยก็นำมาซึ่งความสำเร็จตามที่เห็นนะครับเปโดรคอสตานะครับวันนี้ก็เอาอันดับที่สองไปครองได้แม้ว่าจะไม่ได้ชนะนะครับแต่ก็โอเคช่วงเวลาหนึ่งก็ได้ลุ้นกับอเล็กซ์ได้อย่างสนุกนะฮะแล้วก็เป็นคนที่ออกสตาร์ทได้ดีมากเพราะว่าเลาะริมเส้นนะครับมาจากแถวสองคันที่ห้านะครับ ออกมาได้เร็วเนาะคันที่สามเป็นฟาบิโอ ดิจานันโตนิโอนะครับดิกเจียในวันนี้ก็แข็งแกร่งเหมือนกันนะฮะแม้ว่าจะมีจังหวะที่จะต้องไล่นะครับตามลาอูแทบจะทั้งเกมนะครับขึ้นไม่ได้สักทีคงจะแซงกันยากระดับหนึ่งเนาะแต่พอขึ้นได้ก็ หนีหายไปเลยนะครับคว้าโพเดียมได้ในวันนี้แล้วก็อันดับที่สี่เป็นราอูล เฟอร์นันเดสถือว่าเป็นหนึ่งในเด็กถิ่นอีกคนหนึ่งวันนี้ก็แข็งแกร่งนะครับเอาตัวรอดจาก คิว หนึ่ง มาได้แล้วก็มี grid start นะครับใน ราอูนี่น่าจะคันแถวสองเหมือนกันใช่ไหมครับแล้วก็ ยื้อนะครับดิกเกียอยู่ได้ นานเหมือนกันแล้วและเขาก็เป็นนักแข่งที่ผลงานดีที่สุดในอาพิเลียวันนี้ด้วยนะฮะแล้วก็คันที่ห้าเป็นมาโกเบเจกี้วันนี้ผิดพลาดนะครับผิดพลาด เรียกว่าการออกตัวนะคือ point หลักเลยนะที่ทำไมโอกาสในการลุ้นโพเดียมถึงหายไปแล้วก็หมดสิทธิ์ที่จะแก้ตัวเลยนะพรุ่งนี้คงจะต้องพิจารณาทบทวนวางเกมวางแผนกันดีๆหน่อยนะครับ อันดับที่หกนะครับเป็น มอร์บิเดลี่นะครับปังโก้มอร์บิเดลี่นะ วี อาร์ อีกคันหนึ่ง วันนี้ก็มาพร้อมกับเขาเรียกว่า อาจจะเป็นผลงานในการฝึกซ้อมที่ดีแต่การ qualify กลายเป็นว่าโดนเพื่อนร่วมทีมเอา qualify ไป แล้วก็ในเกมก็ยังถือว่าทำได้ไม่ตามเป้านักนะครับ อันดับที่เจ็ดฟาบิโอ ควาตาโรนะครับในวันนี้ โอเคการออกสตาร์ทคือทำได้ดีนะไม่มีข้อผิดพลาดแต่ก็ยังคง เรียกว่าถูกแซงง่ายเกินไปยืนระยะไม่ค่อยได้นี่เป็นสิ่งที่เป็นปัญหาเรื้อรังของยามาฮ่าหรือจะเป็นเพราะควาตาโร่ก็มันก็พูดยากไงเพราะว่า เขาก็เป็นคนที่ดีสุดในยามาฮ่าไงไม่รู้จะเอาเขาไปเปรียบกับใครใช่ไหมครับเอาเป็นว่ามันก็เป็นรูปแบบเดิมๆนะครับที่อย่างน้อยต้องขาดทุนไปสัก สองสาม อันดับแล้วนะหลังจากที่ผ่านพ้นสามสี่รอบแรกๆกันไปเนี่ยก็จะรักษาป้องกันอันดับไว้ไม่ได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็คันที่แปดเป็นแบรดบินเดอร์นะครับของ เค ที เอ็ม ในวันนี้ก็มีแต้มกันทั้งสองคนเลยนะฮะแล้วก็อันดับที่เก้าเป็นไอโอกุระนะครับนี่คือเก้าคนเก้าคันที่มีแต้มมีคะแนนกันไป มีเหตุนะครับตั้งแต่ในช่วงแรกๆเลยนะฮะก็คือการปะทะกันเองของสอง Honda ก็จอร์เมียนะครับไปกวาดอาลูก้ามารินี่ล้มไป ก็ยกไม้ยกมือขอโทษขอโพยกันไปแหละ เอ๊ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีอาการบาดเจ็บหนักนะครับเท่าที่ผมดูฮะ น่าจะโอเคปลอดภัยกันทั้งคู่อยู่ นะ แล้วก็มีเหตุปะทะกันของ แจ็คมิลเลอร์นะครับไปปะทะกับเฟอร์มินก็คือขับได้หวาดเสียวช็อตนั้นเนี่ยมันมารุมมาตุ้มกันหลายคนนะจริงๆ เดี๋ยวคงจะมี มีเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเป็นเป็นวิดีโอ slow motion นะครับน่าจะมีแล้วล่ะผมได้แชร์ไปใน Facebook Fanpage ให้ไปได้ดูพิจารณากันไป เฟอร์มินก็มีชิ้นส่วนหลุดออกไปแจ็คก็ขับแบบแรงเกินนะฮะแรงเกินนะครับหวาดเสียวเลย แล้วจริงๆนอกจากแจ็คก็ก่อนหน้าไม่ใช่ก่อนที่คือหลังจากนั้นไปแค่ไม่กี่วินาทีก็จะเป็น ซาโก้หรือเปล่าฮะปะทะกับมาตินแต่มันก็อาจจะไม่ได้ว่าเบียดกันออกนอก track ไป จังหวะนั้นมันมันช็อตมันค่อนข้างชุลมุน แจ็คก็โดนน่าจะโดนโดนปรับไปสาม grid ใช่ไหมฮะ สามอันดับสามอันดับนะสามอันดับ แล้วก็ มาโดน long lap อีกไอ้โดน long long lap นี่เป็นไปโดนน่าจะ track นะครับน่าจะ track limit มีหลายคนนะครับที่โดนเตือนกันไป ก็ถือว่าความผิดซึ่งหน้านะครับจ่าจับเลย ไม่ต้องรออะไรนะครับพิจารณาโทษตรงนั้นกันเลยทีเดียว สำหรับนักแข่งหมายเลขสี่สิบสามของ Pramac นะครับ ในส่วนของ Honda ที่พลาดล้มไป เอ๊แฟนๆของ Honda บางคนอาจจะแอบดีใจหรือเปล่า เพราะว่าอะไรฮะไม่ได้ว่าไปดีใจแบบ อย่าเข้าใจผิดนะครับไม่ใช่ว่าเห็นนักแข่งก็ล้มก็เจ็บแล้วจะดีใจแบบนั้น คือตอนนี้ Honda เนี่ยเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ว่า เขายังคงอยู่ rank D แต่เขาต้องการแค่เก้าแต้มจะขยับไป rank C แต่นะครับโอเคละ ถ้ามาพิจารณาดีๆแบบถี่ถ้วนนักเนี่ย rank D กับ rank C rank D มันจะได้รับการช่วยเหลือมากที่สุด มากกว่า rank C ระดับหนึ่ง แต่การที่ Honda จะไปเอา rank C เนี่ยแสดงว่าความช่วยเหลือในปีหน้ามันก็จะหายไปเรื่องยางเรื่องนู่นเรื่องนั่นเรื่องนี้นะฮะ ก็เลยถ้าเอา rank D แล้วไหนๆก็เป็นปีสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ เอา rank D ให้มันให้อยู่ใน rank D เหมือนเดิมแล้วก็ปีหน้าได้รับการ ช่วยเหลือ เหมือนเดิมเหมือนกับปีนี้ แล้ว โดยเฉพาะการอัปเกรดเครื่องทั้งปีเนี่ยนี่ถือว่าเป็นเป็นข้อได้เปรียบมากๆเลยเนี่ย บางที Honda ก็อาจจะมีโอกาสได้ลุ้นมากกว่านี้หรือเปล่า กับรถที่แบบว่าเจนใหม่ที่พวกเขามั่นใจกันเหลือเกินเนี่ย นะครับอืมเอาล่ะนะครับเดี๋ยว <laughs> แฟนๆของ Honda มาเล่าให้ฟังหน่อยที่ว่าต้องการแบบนั้นหรือเปล่าหรือยังไงนะครับแต่ใดๆแล้วก็ตามเราไม่ได้ปรารถนาให้ใครจะต้องมาล้มมาเจ็บมาชนกันนะแต่เหตุมันเกิดขึ้นแล้วเนาะ แล้วก็อ่ะนะครับมามาวิเคราะห์ดู ในส่วนของความเป็นไปในวันนี้ทำไมมันถึง ไม่ค่อยตื่นเต้นเร้าใจสักเท่าไหร่เลยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าจังหวะการแซงมันมันยากในส่วนหนึ่งก็คือแทร็กมันก็ไม่ได้กว้างนักนะครับสิบสองเมตรนะ ไม่ได้กว้างนักจังหวะกว่าจะขึ้นกว่าจะอะไรกันเนี่ยบางทีต้องอาศัยการแบบว่าแซงกันแบบดุดันนิดนึงนะครับถึงจะขึ้นได้ราวๆนั้นแหละ บางทีก็มาในจังหวะที่แบบ คาบเกี่ยวนะครับถ้าเกิดว่าอยู่ๆมาเบรกนะครับช่วงเข้าโค้งเนี่ยอาจจะจิ้มตูดจิ้มท้ายกันได้อย่างเงี้ย มันต้องรอคนที่ พลาดจริงๆนะฮะถ้าเกิดว่าไม่ไม่บานไม่อะไรออกไปเนี่ยมันก็จะยากลำบากอยู่เหมือนกัน ที่จะไปแซงกันได้ อย่างเปโดรก็วิ่งตามอเล็กซ์มาตั้งหลายรอบนะครับแต่ก็วันนี้ก็เนียบนะครับสำหรับนักแข่งหมายเลขเจ็ดสิบสามนะครับ ไม่มีข้อผิดพลาดเลยทำให้เปโดรก็ไล่ไม่เข้าแล้วก็เจอทิ้งระยะไปร่วมๆวิครึ่งอ่ะ ประมาณนั้น ก็อย่างเห็นแม้กรณีเคสของดิเกียนะกว่าที่จะไล่แซง เราได้เนี่ยนะฮะ ก็ถือว่า พยายามมากเลยนะฮะ พยายามจริงๆ ในขณะที่ ควาตาโร่ก็ยืนระยะได้ระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับในช่วงแรกนะ ก่อนจะโดนไล่แซงไปนะฮะ แล้วก็ หมอบิเดลี่นะครับก็ตามหลังควาตาโร่อยู่อยู่อยู่พักหนึ่งเหมือนกัน จะไล่ขึ้นมาได้นะฮะดังนั้นในวันนี้เราได้เห็น setting ยางที่เป็นทั้ง hard soft ทั้ง soft soft อ่ะยาง soft ยังคงเป็นพระเอกครับเพราะว่า พื้น track มันอุณหภูมิมันไม่ได้สูงนัก นะครับอุณหภูมิมันแค่อยู่ประมาณสักยี่สิบนิดหน่อย แล้วพรุ่งนี้การแข่งขันแบบยาวๆยี่สิบเจ็ดรอบนะฮะวันนี้สิบสามรอบ พรุ่งนี้ก็คงจะมี hard อยู่นะผมว่านะครับนะยังไงก็ต้องมี hard อยู่แล้วแต่จะมีใครกล้าเอา hard soft หรือเปล่า หรือยังไง setting ยางน่าจะหลากหลายกันพอสมควรล่ะ สำหรับการแข่งขันที่เป็น race ยาวๆ การยืนระยะอะไรต่างๆ คนไหนที่ผิดพลาดกันไปนะครับตอนนี้คะแนนก็เปโดรนะครับหลังจากที่มีโพเดียมอันดับที่สองแล้วก็เปโก้ก็ทำได้แค่อันดับที่สิบสามเนี่ยเปโดรแซงแล้วนะครับแซงไปเท่าไหร่ว่าแซงไปประมาณ ประมาณหกแต้มหรือเปล่าฮะหรือประมาณนั้นนะประมาณ ห้าหก แต้มราวๆเนี่ยครับแซงเปโก้ไป แต่ถามว่าเปโก้มีโอกาสเอาคืนไหมในพรุ่งนี้ ไอ้มีมันมีครับแต่ เปโก้ก็จะไปออกสตาร์ทคันที่สิบหกไงส่วนเปโดจะออกคันที่ห้าเนี่ยมันก็จะไกลกันตรงนี้แหละ อันนั้นมารอดูนะครับว่าจะพลิกหรือเปล่าสำหรับคู่นี้สำหรับ วี อาร์ สี่สิบหก ไม่น่าจะพลิกแล้วล่ะฮะดิกเกียร์ก็ ก่อนหน้านี้ก็ขึ้นนำสิบสองแต้มใช่ไหมครับต่อแฟรงกี้เนี่ยนะ วันนี้ก็เจออ่า บวกเข้าไปอีกนะครับก็น่าจะเป็นเท่าไหร่วันนี้ดิเกียมาคันที่สามแฟรงกี้มาคันที่คันที่เท่าไหร่คันที่หกอ่านะครับบวกไปน่าจะมาสิบห้า สิบหกแต้มแล้วอะน่าจะลุ้นยากหน่อยนะครับแฟรงกี้น่าจะไม่ขยับแล้วนะครับสำหรับหกกับเจ็ด ส่วนลำดับที่แปดนะฮะเฟอร์มิน วันนี้ก็โชคร้ายหน่อยนะครับไปเจอแจ็คสกัดดาวรุ่งนะ นะครับไม่งั้นก็อาจจะได้เห็นเฟอร์มินไล่ในช่วงท้ายหรือเปล่า เฟอร์มินไม่มีแต้มในวันนี้ควาตาโร่นั้นมีสามแต้ม ก็จะไล่มาแค่สองครับตอนนี้ใช่ไหมอ่าประมาณสองแต้มนะครับ ก็มีโอกาสที่จะ ที่จะสลับกันได้เพราะว่ามันห่างกันแค่สองแต้มนะสำหรับ เรื่องของอันดับที่แปดนะครับที่สู้กันระหว่างแฟบกับทั้งเฟอร์มิน อันดับที่สิบ ซาโก้ไม่มีแต้มนะครับในวันนี้ในขณะที่ราอูมีอันดับที่สี่นะครับรับไปเจ็ด เจ็ดแต้มนะฮะ อันนี้ราอูก็ น่าจะนำซาโก้อยู่ ประมาณ แปดแต้มไหมอ่าเราๆนี้ก็แปดเก้าแต้มนะครับนำซาโก้ แล้วก็แบรดอ่าประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้อันดับที่สิบของราอูนี่น่าจะปลอดภัยอยู่ นะครับน่าจะปลอดภัยอยู่ถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นกับเขาหมายถึงว่าไม่พลาดล้มพลาดอะไรนะ น่าจะรักษา top สิบได้ครับ ส่วนซาโก้กับแบรดเนี่ย อันนี้สูสีฮะ ในอันดับที่สิบเอ็ด อาจจะมีการหลุดการแย่งอะไรกันอยู่สลับกันไปอยู่ นะครับอ่าอันนี้เป็นเป็นภาพรวมนะครับสำหรับเรื่องของคะแนนเสียดายน้องกล้องนะครับในวันนี้ก็ไม่มีโอกาสได้ลุ้นแต้มได้ลุ้นอะไรกันไป นะครับก็พรุ่งนี้ยี่สิบห้าแต้มสุดท้ายนะใครจะได้ไปครองนะครับมีประเด็นมีอะไรต่างๆนี่ก็บอกผ่านเพื่อนๆใน YouTube ที่ฟังผมอยู่ทุกวันนะครับแต่ไม่เคยได้รู้ว่าผมก็มี Facebook Fanpage นะขออนุญาตนั้นนะครับพรุ่งนี้ถ้าใครไม่ได้ทำอะไรก็ประมาณสักช่วงเช้าๆแหละนะฮะมาสูดอากาศอันสดชื่นนะครับในเช้าวันหยุดในพรุ่งนี้เนี่ยคุยกันใน Facebook Fanpage นะครับกิจกรรมไลฟ์สดเปิดทุกประเด็นกันเช่นเคยวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับทุกคนก็อากาศเย็นแล้วนะบ้านผมยี่สิบสามมันน่าจะเย็นลงเรื่อยๆจากนี้ไปนะครับเช้าๆเมื่อเช้าประมาณสิบเก้าองศาไง อากาศเปลี่ยนวันนี้ก็อาจจะไม่สบายได้นะครับก็ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับราตรีสวัสดิ์ฝันดีครับ